สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่กำนันสิพามาเบิงไม้ตระกูลพลูของแม่กำนันเนาะค่ะ ว่าแม่กำนันมีไม้ตระกูลพลูมีอีหยังแหน่ มีพลูหยังแหน่ <laughs> กะ ที่แรกนึกว่ามันบ่หลายอย่างเนาะนึกว่ามันมีบ่หลายอย่างพอมาเบิงแล้วกะเอ้า ก็มี หลายกว่าสามอย่างอยู่ตัวล่ะ <laughs> มาเบิงกันเนาะค่ะเนาะแม่กำนันมีพลูอีหยังแหน่ค่ะเริ่มจาก อ่าพลูด่างธรรมดาเนาะพลูด่างเนาะค่ะเนาะอันนี้ พลูด่างเหลืองนี่แหละ อืมนี่เบิ่งก่อนเนาะ พลูด่าง พลูฉีกเด้อค่ะเด้อตัวนี้พลูฉีก พลูฉีกแต่ว่า ช่วงต้นน้อยๆอยู่นี่เพิ่นบ่ทันได้ฉีกเทื่อเด้ เพราะไปสักระยะหนึ่งเพิ่นก็จะฉีกแบบนี้เนาะค่ะนี่ เรื่อยไปสักระยะหนึ่งเพิ่นก็จะฉีก อยู่ตรงนี้พลูฉีกเนาะค่ะนี่ นี่พลูฉีกเนาะค่ะเนาะนี่ แต่เพิ่นพันได้ฉีก สันดว่า <laughs> อันนี้ เลื่อยลงมานี่พลูฉีกเนาะค่ะ ตัวนี้ อ่า อ่าแล้วก็พลูแอปเปิลเนาะค่ะนี่ อันนี้พลูแอปเปิล พลูด่างงาช้างเด้อค่ะนี่เด้ออันนี้พลูด่างงาช้าง อันนี้คือพลูด่างงาช้าง จากกระถางเดียวพลูด่างงาช้างแม่กำนันเคยเฮ็ดคลิปไว้คือกัน ปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะย้อนเบิ่งได้เนาะค่ะพลูด่างงาช้างแม่กำนันมีกระถางเดียวน้อยๆคือกัน คือกันกับอ่อมชมพู่ บัดนี้แม่กำนันกะมา เอาแต่ละขอของเขานี่ต้นนี้ก็คือกันเด้อค่ะเนาะต้นนี้ก็คือกันนี่เอาแต่ละขอของเขานี่เนาะ เอามาเสียบไว้เนาะนี่เนาะ นี่เอาแต่ละขอละขอ คือการขยายพันธุ์เนาะนี่แม่กำนันก็เอามาเสียบไว้ อ่าเอามาเสียบไว้เนาะเนี่ย พอ เขาก็จะเป็นพุ่มออกมาแบบนี้เนาะค่ะ พอเวลาผ่านไป เนาะ อันนี้พลูแอปเปิลพลูแอปเปิลนี่ ได้มาใหม่ก็ต้องขอบคุณเด้อขอบคุณดำรงแผ่นขอบคุณลูกชายเนาะเอามาฝากเนี่ยค่ะ พลูแอปเปิลค่ะขอบคุณหลายๆแล้วก็อันผู้ผู้ตัวนี้ อันแม่สิ เหมือนเพื่อนว่าผู้เนี่ยบุราแม่จำซื้อถือบ่เนาะนี่เนาะ <laughs> อันนี้คือได้มาใหม่เนาะค่ะเนาะ อ่าลูกมาฝาก ค่ะจำซื้อผิดก็ขอโทษเด้อ <laughs> เพราะว่าเป็นของใหม่เนาะ <laughs> อาจสิบ่ยังยังบ่ทันได้คุ้นเคยค่ะถ้าผู้ใดฮู้จักก็บอกแม่กำนันแน่เด้อนี่มันแม่นแม่นบ่แม่กำนันเว้าถูกบ่ ผู้แหนบุราถูกบ่ หรือว่าจังใด เนาะค่ะเนาะอันนี้เนาะ พลูด่างงาช้างอ่าจากกระถางเดียวก็ได้หลายกระถางอยู่เนาะอ่าแม่กำนันสิให้เบิ่งนิดนึงเนาะค่ะอันนี้ ที่ขยายไว้เนาะที่ขยายพันธุ์ไว้ นี่เนาะ อืม นี่ก็คือพลูด่างงาช้าง จากกระถางเดียว ขยายไว้ แล้วก็บ่มีแต่ทอนี่ดอกแจกพี่แจกน้องไปก็หลายหลายกระถางแล้วเนาะเนี่ยอันนี้กำลังสิได้ ขยายพันธุ์มาอีกแล้วนี่ทำจำนวนไปเรื่อยๆฮะแล้วก็พลูด่างเฮาธรรมดาพลูด่างเหลือง นี่งามเด้ นี่เห็นบ่ อ่าดูความ อ่าเบิ่งความป่ายของเขาเด้อ เขียวเหลืองงามแท้เด้นี่ เนาะ แล้วก็มาทางนี้ กับผู้เหลืองเนาะน่ะ อันนี้เนาะค่ะ พลูด่างนั่นแหละ พลูด่างเหลือง ทางนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็พลูด่างเขาธรรมดาเนี่ย พลูด่างหน่อยเขาธรรมดานี่ละ พลูด่างเขาธรรมดา แล้วก็ พลูด่างราชินีหินอ่อนอ๋อ อันนี้ ราชินีหินอ่อน นี่ พลูด่างราชินีหินอ่อนอันนี้ก็เสียบแบบว่า อ่ากิ่งเดี่ยวคือกัน เสียบกิ่งเดี่ยวคือกันเพิ่นกับอันนี้งามเลยค่ะราชินีหินอ่อนเนาะแม่กำนัน งามคัก เสียบไว้อ่าเพิ่นเอามาให้คือกันอันนี้ลูกก็เอามาให้คือกัน แต่ว่าก็อีกคนละสวนเนาะ เอาผู้เหลืองกับผู้ราชินีหินอ่อนมาให้แม่กำนันแม่กำนันกับมาตัดเทละขอละขอ มาช่ำไว้คือกันก็ได้หลายกระถางอยู่คือกันเนาะ อันนี้นี่ค่ะ ก็ขึ้นมาแบบนี้ กับ เอ่อกับอันนี้ บ่ฮู้ว่า บ่ฮู้ว่าเป็นผู้หรือว่าเป็น พิโลหรือว่าเป็นอีหยังอันนี้แม่แม่แม่กำนันบ่ฮู้เด้ออันนี้เพิ่นมานํกัน มานํกันเบิ่งดูเป็นแต่แม่กำนันรุ่นด่างบ่ <laughs> หรือจังใด <laughs> อันนี้นะ อันนี้ก็คือ เอาแม่ว่าสั่น เพิ่นฝากมาให้ลูกฝากมาให้ ก็มีอันราชินีหินอ่อน กับต้นนี้ ก็เลยบ่ฮู้จักชื่อค่ะฝากถามแหน่ ผู้ใดฮู้บอกแหน่บอกแม่กำนันแหน่นี่แม่ต้นนี่แม่ ต้นนี่แม่จ้า นี่แม่ ออกมาแบบนี้เนาะใบเขียวก็มีค่ะ อันนี้แม่กำนันก็เอามา ตัดใบ นี่แหละ ตัดใบเสียบไว้ บ่ฮู้ว่า อ่า สิเป็น ตระกูลพลูหรือสิเป็นพิโลหรือสิเป็น อีหยัง <laughs> อันนี้คือความบ่รู้ของแม่กำนันเนาะบัดนี้ อืม ช่างเป็น นี่แหม เป็นตะรุ่นด่างบ่ <laughs> นี่หลายใบอยู่เด้ นี่แหม เนาะ เอาเอาจริงๆเด้อ เอาจริงๆแม่กำนันถือเสียบไว้ อันใดใหม่มาด้วยด้วยด้วยที่ว่าเฮาฮักใหม่เนาะ <laughs> อ่า ได้ใหม่มาอันใดเฮาก็มา เสียบไว้ อ่า เสียบไว้ขยายไว้ โดยที่ เออ ซื้อไว้หยังเป็นไม้หยังกะกะค่อยว่ากัน อันนี้คือคือความจริงเนาะแม่กำนัน <laughs> เป็นจังซั่นอีหลีเนาะ <laughs> เป็นจังซั่นอีหลีแม่จ้ะ อันนี้แม่ที่นี่ พอมาเบิง เสียบไว้แล้วก็มาเบิง เพราะเขาเขางอกขึ้นมาเขาปงขึ้นมา อากะงามเนี่ยค่ะเนาะอันนี้ก็งามอยู่เนี่ย งามอยู่แล้วก็มีความที่จะรุ่นด่างพร้อมด่างส่ำใดด่างด่างบ่ติดกระแสด่างส่ำใดก็สร้างโถอ่าโดยโดยการที่เฮามัก เฮาก็งามเบิดล่ะเนาะอืม ก็อยู่กับบ้านเฮาเนาะ ประดับประดาไว้บ้านเฮานี่ล่ะ ถึงสิบ่มีราคาแต่แต่มันมีคุณค่านะคะ <laughs> แม่นบ่ <laughs> นี่แหม เสียบไว้กิ่งเดียวแบบนี้แหมนี่แหมแล้วมันก็ตัดนี่อันนี้คืออ่ากิ่งที่เสียบ เสียบไว้กิ่งเดียวเขากับ นี่ งอกขึ้นมาแบบนี้เนาะอัน สำหรับราชินีหินอ่อนเนาะค่ะ งามเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณอ่าลูกๆที่ฝากมาให้ <laughs> ลูกๆที่ฝากมาให้ อาจจะเพิ่นก็สิ ว่าแม่กำนันน่ะมักปลูกต้นไม้ เนาะเพิ่นก็เลยฝากมาให้ลูกๆก็ฝากมาให้ ขอบคุณหลายๆตอนนี้งามแล้วเด้อ <laughs> อ่าแม่กำนันปลูกขึ้นแล้วงามแล้ว เนี่ยเนาะค่ะเนาะอ่า คลิปนี้ ก็เอามาให้เบิ่งแล้วก็ฝากถามน้ำเด้อค่ะเด้อนะคือต้นอีหยัง <laughs> ซื้อว่าจังใด
ค่ะ ลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อค่ะ ลองเฮ็ดกันเบิ่งเฮ็ดคือแม่กำนันเบิ่งเด้อผู้ที่มีต้นไม้น้อยๆก็สิมีต้นไม้หลายๆเด้เนาะ <laughs> ค่ะ มีรายรับจากการที่เฮาบ่ต้องจ่ายค่ะ ค่ะเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาเนาะค่ะเนาะอ่าปลูกได้ขยายเป็นสุดยอดมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ คลิปนี้แม่กำนันไปแล้วนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ